มยะทา
สาธุพันเตอายังรัตนังเจ้าภาพเพิ่ง เจ้ากรรม
เอาคันมัน
ญาตากานัง สังวัตตุ ไม่
อันนี้มันมางานแจก งานแจกข้าว อยู่ที่บ้านตาแลวเมื่อ เพิ่นก็เฮ็ดอยู่ลุ่มเนาะอยู่เทิงมันก็คับแคบแฮงหลาย มันน้อยเนาะ ครูบาอาจารย์ก็ได้มาโฮมกองบุญก็ กองบุญสามกอง กองบุญสามกอง ยาคูสาม โจน้อยสี่ อันนี้เนาะ ก็ ตัวแม่นม ได้มาโฮมกันนะ
อย่าได้ซื้อมาที่ไม่ไม่ ไม่
ซื้อนะ
ไม่เงินมีซื้อซ้ำ
พ่อใหญ่สมเด็จได้อยู่เสื้อซะ อย่าว่าบริการ
ลงสบาย
ฮัลโหลอ่าหยอกกันกับป้า อ่าก็จะจุดดวงงานน้ำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อ่าวันนี้เป็นมื้อการวันสอบมาประกอบวันดีเนาะงานพิธีแจกข้าว อ่าพี่น้องปองฝ่ายชุมเนื้อคงไต อ่าไปภาพสิ้น ระบบของใจเนาะอย่าปากเด้อ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเมติเทระเท ยะคาเมตโลนาคาอาลเนเกหังวัตมิเกเตภุมาจายันตุเทวา สาลาสาลวิสเมยกากันตาปนาคาติตัตตา สันติเกยังมุนิลาลวัจนังสาธุเมสุนันตุธัมมัสสะวนกโล อายัมปะมเนนผู้เจริญพวกน้อยทั้งหลายหมายมีทางเจ้าภาพคือนางแล พร้อมด้วยแม่เฒ่า พร้อมด้วยตลอดถึงวงศาคณาญาติพร้อมทั้งพี่น้องธนบัตรปัจจัย ดอกไม้ธูปเทียน ของพวกน้อยทั้งหลายขอน้อมถวาย เพื่อประโยชน์และความสุขความเจริญของพวกน้อยทั้งหลายอีกประการหนึ่งพวกน้อยขออุทิศส่วนบุญกุศลนี้จงนำไปหอดไปเถิง ดวงจิตวิญญาณผู้มีนามชื่อว่า นางแต่ผู้จงมรณภาพไปแล้วนั้น เออพอจึงได้มาหาเขากุศลผลบุญที่แม่และลูกเอื้อยและน้องญาติและมิตรพี่น้องที่อยู่ใกล้และอยู่ไกลได้อุทิศให้ในเวลาวันนี้เหมือนดังตนได้กระทำเองถ้าได้รับแล้วข้าจะทุกข์ถ้าถึงสุขแล้วก็มีความสุขยิ่งขึ้นไปตราบต่อเท่าเข้าสู่พระนิพพานในอนาคตการอันจะมาเบื้องหน้านั่นก็ข้าเถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
มันจองยากจะอยู่ซั่นเอาเว้นแล้ว
บ่ไม่เห็นน่ะ
เว้นบ่ค่อยสุกกันจอง นั่นแหละ อ่าสิบพันกีบนางหาหนึ่งอ่าต้นอ่าสิบพันกีบเท่าจอนหนึ่งต้นสามพันกีบอ่าพวงไปซื้อดังกล่าวนี้ก็ที่ถึงดวงวิญญาณเนาะอ่าถึงนางแต่อ่าอีกประการหนึ่งพวกขน้อยของเสริญเทวดาเจ้าในมโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลเนาะอ่าจงนำไปบอกทุกข์ต่อพ้นทุกข์แล้วขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตราบต่อเท่าเข้าสู่พระนิพพานแด่กอข้าเถิดอาสาธุ
เนี่ยอันดึงภายนะขึ้นมาในเรื่องนี้นะฮะภายมงคลก็ก็อันจะปะภายมงคลขึ้นมาจะจู เออ เออเขียนแล้ว เออเขียนแต่นี้ เอาคืนแล้วคืนพุ่นบ่ เอาบ่คืนกับป้านี่ก็ได้ป้านี่ก็ได้ นี่ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไม่ โยกขึ้นอย่างเงี้ย
ฮัลโหลฮัลโหล
มันบ่อยากสั่น บ่เห็นไว้กันไปวาง จาง เนาะมันจะ พาเขาเอาน้ำขึ้นเลยไปเจ๊ เจ้าย่อเลยเขาย่อ ได้แล้วบ่แม่ว่าหยัง
สาวนักโลยัมปะทันตา ธรรมสาวนักโลยัมปะทันตาธรรมสาวนักโล อายัมปะทันตา มเหสาคาเทวดากาสาเทวดาวิสุทธิเทวดาเจ้าทั้งหลายสถิตอยู่ในโลกธาตุทั้งปวงนางสีนางน้อยธรณีอิสุทกุณนาคนางเมกลาเป็นเขาวันนี้พวกน้อยทำพิธีทางศาสนาอยู่ในสถานที่นี้สนานผู้ขาขอเป่าเตือน เสิญส่วนเทวดาและนางธรณีเจ้าทั้งหลาย สาธุ
ตีก้อยได้สามบาท ตีก้อย
อาบาพงกันเด้อ นะโมตัสสะสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยา พุทธังภะคะวันตังอภิวามินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา สวากขาโตภะคะวะตัมมังนามัสสา มิ ภะคะวะโต อะระหะโตตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะมา ปิณฑาปตังทิพาภิกขังทิพาโภชนังทิพาสุขังภาวันตุโน พุงขาทั้งหลายมียิงชายใหญ่น้อย บ่มีใจเกียดค่อยเมามัว ย่อกันเข่าขึ้นเนื้อหัว ขอใส่บาตรแด่พระภิกษุสงฆ์เจ้าเพื่อให้เป็นทานส่งถึงดวงวิญญาณ ของนางแส ผู้ที่ลาโลกนี้ไปสู่โลกหน้าขอจงได้มารับเอาส่วนบุญส่วนพี่น้องที่อยู่ใกล้และอยู่ไกลได้เอาเข้าใส่บาตรในเวลาวันนี้ขอให้หอดให้ถึงทุกแห่งแจ้งทั่วทิศานิพพานะปัจจโยหุตวิลีปาตังโอทานังอาลามิหังอติยามปีอิมังวิลีปาตังโอทานังทานาปตังมาลาบุพ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมเตสิวิตังยาวานิพานังสรณังกัสสามิตติยามปิสังฆังอายุวัตนังเตสิวิตังยาวานิพานังสรณังกัสสามิ อิติปิโสวิสัจจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโต ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาบุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญสลิกาลนิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ ปาหุง สหัสสมภินิมิตสาวุตันตังคลิเมกลังอุติตะโกภวันตุเตสยมังคลานิโอกหาติติพุสเกนะสุตันตหาตังบมมังวิสุทธิสุติเมติปกาภิมานังญาณาคเตนะวิธินาสิตวามุนินโทตันเตสัสสะภวตุเตสยมังคลานิเอตาปิพุทธสยมังคลาอัตตคาตายโยวาจโนตินาติเนสรเตมตันติยตวาเนกาวิวิตานิจุปันทวานิโมขังสุขังอติกเมยนโร สัพพัญโญมหากรุณิโกนาโถหิตายะสาปปานินัง ตวาปารมีสัมปัมปันโตสัมโพธิโมตมังวเตนะสัจวะ นาหุนตุเตสยมังคลังสยันโตโพธิยาม สากยานังนันทิวัฒโนเอวังตวัง
วิจโยโหวิจย
สุสยมังคะเลอปลาจิตบัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสก
ใต้เทียนใช่ไหมหมอดป้าเอ้ยเอาหมด
มาเทเด้อ เออ
ใต้ไปใต้เทียนใต้นี้เด้อป่าเจ ลงดีไร ตาบเลียวบ่บเลียวตา
ตีข้องได้สามารถเนาะเข้าสู่พิธี
นี่ให้จะปลายอก็ได้แล้ว นี่นี่ปลา
ก็ยาเออบัดบัดญาติเป็นย่อ เออ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธัง พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ พุทธรัตนาตยัง สังฆรัตนาตยัง สารนังคัสสามิ อีสวาสุ เตสวาสุ อาปัตเมธานัง อิทังทานังเม ปาริสุทัง มรณะกาเล อาสามุลโห ศีลทานัง อะระหันโตโหมิ ญาตกานัง สังวัตตุ ไมหัง มาตาปิตาทะเยนเนาะ เออได้อุทิศให้เนาะ
เออเคสอันหนึ่งก็ได้เอาเมียเอาเมีย อย่าลืมหม้อเด้อไพ่อยู่นะหันนะโอเค นี่กับทุ่งนี่กับทุ่ง เอาลงลุ่มก็ได้
เออเอาตีข้องให้ได้เด้อ
เอาเอานิมนต์ก็ได้ สาธุ
ก่อน
เฮ็ดเป็นคนละทง ของมันใหม่กับมันเก่า
เราทั้ง เจ้ากรรมนาย
มยะทา
สาธุพันเตอายังรัตนัง
อ่าคลิปนี้ก็สิได้จบไว้เพียงส่ำนี้เนาะพ่อแม่ออกก็ขอมขอบเจอ
พุทธเทวตารัตนังกะโลมา
ที่มาติดตามรับชมเบิ่ง
อานิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะสันสังฆทาน
ก็ขออยู่ดีมีแรงทุกคนทุกท่านเด้ อเจริญพร
อ่าบทธรรมดาเนาะผู้ปฏิบัติ
เออได้ผูกใจ แล้วไปดอนตั้งน้ำไปดำตั้งแก้ว คอยพูดไว้ว่าจะอยู่สวัสดี
เออมันก็เลื่อนเลื่อนเป็นเพื่อนเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวจะน้ำตาลและเราเขา โหดก่อนเช้าได้กี่ไฟโหดทั้งหัวกันไดกันข้างกันปูนเมืองบางสกญาติมาโหดหอประสาท เทพธิดาท่านเท่าก็จะเกิดมีปัญญาปัญญามาโหดเทพพระคุณเทพพระธิดาก็จะเป็นองค์พันแพ้วยานาคเก้าแก้วและขันถีขอให้มีเดชาแก่กล้ามาโหดทางบ่าและงอกควาย ก็จะเกิดผลโตเขาหนึ่งน้ำอันนี้ให้แม่น้ำของพ่อพญาอินทร์ลงมาทรงโสด คนและเกิดประโยชน์ให้พ่อให้ไฟให้หาวัดอันไหนพญานานา น้ำมันนี่ให้แม่น้ำพระโมคคัลลาพระนสูตรได้แล้วให้แม่น้ำเก้าแก้วของพ่อพญาอินทร์ มาไว้หดทรงคนทั้งหลายขอให้หายความกังวลและทุกข์ให้ขอให้ได้ดังคำปากคำปรารถนา อมอุอะมุมามุนมามหามุนมังมุลังโหตุเอาสาธุขอบคุณบุญขึ้น เออทางบ้านนาใต้ก็ดีบ้านเอ่อทางบนค่ายก็ดีเด้อเออทางกะลางก็มาได้ไม่เท่าเพิ่นเนาะ เออทางไม่เท่าใหญ่เพิ่นมาตั้งแต่มือหกคน เออ ให้อยู่ดีไม่แห้งเออมาทุกคนเด้อ
ไม้มนต์ใช่ไหม